สวัสดีครับ แฟนคลับไทยฮอนด้าลาดกระบัง FC ทุกท่าน วันนี้ทุกคนคิดว่าอยู่ในโหมดที่เราอยากจะพักผ่อนกันเต็มที่เนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทย หรือที่เราเรียกว่าวันสงกรานต์ ซึ่งแน่นอนในเทศกาลอย่างนี้ทุกคนก็มุ่งหวังที่จะได้พักผ่อนแล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องรวมถึงบางคนที่มีลูกอยู่ตามต่างจังหวัด ซึ่งหลายๆคนก็คงเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการได้พักผ่อนอยู่กับคนที่เรารัก ซึ่งเป็นเวลาที่เราควรจะต้องตักตวงความสุขให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วตัวผมเองในฐานะที่เป็นประธานสโมสรฟุตบอล ไทยฮอนด้าลาดกระบังนะครับก็ขออวยพรในโอกาสที่ขึ้นปีใหม่ไทยนี้ ขอให้ทุกครอบครัวทุกคน แล้วก็แฟนคลับของไทยฮอนด้าลาดกระบัง FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเดินทางไปกลับขอให้มีความปลอดภัยทุกคน แล้วเราก็จะกลับมาพบกันในวันที่ 19 อีกครั้งหนึ่ง ถ้าย้อนกลับมาคุยกันเรื่องของทีมฟุตบอลของเรา ซึ่งแน่นอนหลายๆท่านคงจะติดตามผลงานนะครับ วันนี้เราแข่งไป 7 แมตช์แล้วก็เราอยู่ในอันดับที่ 17 ซึ่ง ต้องเรียกว่าอยู่ในโซนอันตรายพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะเราตั้งแต่เราเตรียมทีมมาในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเฮดโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานทุกคนก็มุ่งหวัง อย่างเต็มที่ที่เราจะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนะครับ แต่หลังจากที่เราแข่งมา 7 แมตช์นั้น ผลงานเรายังไม่ดีเท่าที่ควร ในช่วงพักนี้ตั้งแต่ได้พักกัน ช่วงหนึ่งนะครับสัก 4-5 วัน แล้วก็จะมาเริ่มซ้อมกันในวันที่ 14 ซึ่งแน่นอนปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่ทีมงานทั้งหมดทุกคน ก็จะพยายามมุ่งมั่นในการที่จะปรับปรุงและแก้ไขให้ เกิดผลสำเร็จในเร็ววันที่สุดนะครับ ที่เราจะ ทำได้นะครับ ก็ยังมีเวลาที่เราจะพอปรับสิ่งต่างๆได้นะครับ ตอนนี้ทั้งหมดมันมี 38 เราแข่งไป 7 แมตช์เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีโอกาสให้เราได้แก้ตัวอีก 31 แมตช์ซึ่งเรื่องนี้พวกเราทุกคนในทีมบริหาร แล้วก็ทีมสตาฟโค้ชเฮดโค้ชต่างๆ ก็มุ่งหวังที่จะกลับมาทำผลงานให้ดี อย่างที่เคยผ่านมานะครับ แต่สิ่งหนึ่งผมอยากจะพูดคุยกับแฟนคลับทุกคนและทุกท่านว่า ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วในช่วงรอบแชมเปี้ยนลีกซึ่งแน่นอนช่วงหนึ่งเราเคยอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับที่โอกาสในการที่จะเข้า สู่รอบเล่นในดิวิชั่น 1ในปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างยาก ซึ่งทุกคนจำได้ในช่วงท้ายๆของ ในรอบแชมเปี้ยนลีกแต่ถึงเวลานั้นเราทุกคนจำได้พวกเรารวมพลังกัน ในการที่เข้าไปเชียร์ทีมของเรา ตั้งแต่วันนั้นมาผลงานของทีมก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมพูดนี้ผมอยากจะมาย้ำเตือนแล้วก็สะกิดทุกท่านให้ได้รับทราบว่าผลงานปีที่แล้วนอกเหนือจากทีมโค้ชนักเตะ ที่ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็จริงแต่ส่วนสำคัญที่สุดในปีที่ผ่านมาผมว่ากองเชียร์แรงเชียร์แฟนคลับทุกคนมีส่วนสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทีมงานที่ได้ลงมือในการทำงานในปีที่ผ่านมา ดังนั้นในหลังจากที่เรากลับมาจากเที่ยวสงกรานต์เรายังมีแมตช์ที่แข่งขันค่อนข้างถี่นะครับ21 วันเรามีทั้งหมด 7 แมตช์ด้วยกันนะครับ ผมอยากจะอ้อนวอนแล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมารวมพลังกันอีกครั้งหนึ่งในการที่จะช่วยกันผลักดันผลงานของทีมในช่วงที่มันค่อนข้างเข้มงวด 21 วัน 7 แมตช์ ถ้าเป็นไปได้เกมที่อยู่ในบ้านผมอยากให้พวกเรารวมพลังกันเยอะๆไปเชียร์และส่งเสียงให้กำลังใจนักเตะเราผมเชื่อว่านักเตะของเรารอสิ่งนี้อยู่นะครับและถ้าทุกคนไป ช่วยกันเป็น TH12 อย่างในรอบแชมเปี้ยนลีกในปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าผลงานของทีมเราจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะร้องขอและอ้อนวอนแฟนคลับทุกท่านแล้วเรากลับมาเจอกันในช่วงหลังสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นไปนะครับขอเรียนเชิญไปณโอกาสนี้ขอบคุณครับ